สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีซิ่นหมักโคลนมาฝากสองผืนนะคะ เป็นสีโทนเขียวลายดอกบัวค่ะ หรือลายไทยๆนะคะ ต่อเชิงสวยๆค่ะ โดดเด่นมาก เราจะมีสองสีนะคะ เป็นสีเขียวเหมือนกันค่ะ แต่จะสองเฉดสี เขียวขี้ม้านะคะ เขียวอ่อนๆ กับเขียวนกแก้วนะคะ เขียวสดค่ะ ก็จะมีให้เลือกอยู่สองผืน ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ส่งทั่วประเทศเลยค่ะ มีแค่สองผืนนี้นะคะ รีบจองหน่อยค่ะ